น้องชาร์ปพี่ดูอ่ะเอาขนมแปรงสีฟันมาด้วยแหละ หมดแล้ว นี่ น้องชาร์ปพี่โดซื้อโชกี้โชกี้มาฝากด้วยแหละ เดี๋ยวพี่โดแกะให้กินมาเฮ้ยต้องใช้กรรไกรตัด เออแป๊บเดียวเฮ้ยกินเลยกินเลย อืมเป็นไงเป็นไงอร่อยไหม นี่น้องชาร์ปพี่โดตัดมาเยอะเลยอันนี้นี่น้องชาร์ปเอาไปอีกสามอันพี่โดสองอันกินด้วยกันนะ ว้าว อร่อยอ่ะ รอบนี้เรามากินสิบอันเลยนะน้องชาร์ป นี่ นี่เอาใส่ปากเลย เป็นไงอร่อยไหม น้องชาร์ปเหมือนคนกินหมากเลยอ่ะ แหม ฟันดำหมดเลย เอ้ยเหลือเต็มเลยน้องชาร์ปไม่กินอีกเหรอ เอ๊ะ พอแล้วครับพี่น้องอิ่มแล้วน้องชาร์ป น้องชาร์ปฟันดำหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่โดพาแปรงฟันเนาะไปไปไป แปรงฟันก่อนน้องชาร์ป ปากเลอะหมดแล้วเนี่ย เอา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  อะไรเนี่ยส่งไปแปรงฟันก็ไม่ยอมแปรง ทำไงดีนะ ฮะคิดออกแล้ว ครับเรานี่ก่อนนะ โอ้ยลืมกรรไกร ชาพี่โดมาแล้ว นี่เราซื้อขนมยาสีฟันมาด้วยแหละเราอ่ะจะมาหลอกน้องชาร์ปจะทำให้น้องชาร์ปชอบแปรงฟันให้ได้ ส่วนนี้ก็ยาสีฟันของจริง วางไว้เกิน น้องชาร์ปพี่ดูอ่ะเอาขนมแปรงสีฟันมาด้วยแหละ เฮ้ยน้องชาร์ปน้องชาร์ปฟังก่อนฟังก่อนอันเนี้ยมันไม่ใช่ของจริงมันคือขนม เดี๋ยวพี่โดแกะให้ดูนะงั้นน่ะ พี่โดแกะให้ดูอันนี้คือยาสีฟันที่เป็นขนม ส่วนนี้คือแปรงสีฟันที่เป็นขนมเหมือนกัน พี่โดแกะให้ดูมานี่เราประกอบกันอย่างนี้ เอ๊ะเป็นแปรงสีฟันขนมเลยน้องชาร์ปลองชิมดู ลองชิมดูกันฮะ เออ ส่วนส่วนอันนี้คือยาสีฟันที่เป็นขนมหวานมามาพี่โดบีบใส่ให้นะ นี่บีบบีบใส่เฮ้ยลองกินดูลองกินดู เป็นไงเป็นไง ทีนี้น้องชาร์ปชอบแปรงฟันหรือยัง พอรอบนี้แล้วก็แปรงของจริงมาให้น้องชาร์ปแปรงดีกว่า
ใจใจใจ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว อ่า ว้า โอ้ บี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  บีบีบี ว้า
มาแล้วน้องชาร์ป ไอโดเอาแปรงมาให้น้องชาร์ปแล้วนะบ้าเปล่าด้ามใหญ่จับสะดวก น้องชาร์ปพี่โดมาแล้วนี่พี่โดแปรงสีฟันมาให้ เฮ้ยน้องชาร์ปทำไมน้องชาร์ปฟันสีขาวอะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ยน้องชาร์ปนี่มันยาสีฟันของจริงนี่น้องชาร์ป ไม่ได้นะ อันเนี้ยมันคือขนมส่วนเนี้ยมันคือของจริงน้องชาร์ปโอ้โห ไม่น้องชาร์ปอย่าหมอ ไม่ได้น้องชาร์ปมันกินไม่ได้ยาสีฟันนะโอ้โห ไปแล้ว น้องชาร์ปมา เฮ้ยเฮ้ยน้องชาร์ปอย่าอย่าอย่า โอ้ยนี่